Best Practice กศน.อำเภอเกาะคา ร่มรักการอ่าน ร่มที่ใช้กันโดยทั่วไป เป็นร่มกันแดดกันฝน มีความยาวสำหรับถือ และมีส่วนบนเป็นแผ่นโค้ง ขอบกลมเหมือนดอกเห็ด ทำจากกระดาษหรือผ้า นอกจากนี้ยังมีร่มสำหรับใช้ประโยชน์อื่นๆ เช่น ร่มชายหาด ร่มแม่ค้า ร่มสนามกอล์ฟ ปัจจุบันมีการใช้ร่มเพื่อประโยชน์อื่นๆ นอกเหนือจากการกันแดดกันฝน เช่น ใช้ประดับสวนตกแต่งบ้าน ร่มติดข้อความโฆษณาสินค้า ร่มขนาดเล็กสำหรับแปรอักษร ร่ม ภาษาเหนือเรียกว่า จ้อง นิยมใช้ในการประดับสวน ตกแต่งบ้าน อาคาร สถานที่ โดยใช้ร่มขนาดใหญ่ที่มีสีสันหลากหลาย จากลักษณะเฉพาะที่สำคัญของร่มคือ สามารถหุบได้ พกพาเคลื่อนที่ได้สะดวก กศน.อำเภอเกาะคา ภายใต้การบริหารงานของ นางจิดาภา สนนิคม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอเกาะคา ได้เห็นความสำคัญของการอ่าน จึงได้ประยุกต์ใช้ร่มผ้าขนาดใหญ่ นำมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ ร่มรักการอ่าน เพื่อให้บริการประชาชน โดยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน และครู กศน.ตำบล ให้บริการส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในชุมชน บ้านหนังสือชุมชน สถานศึกษา และ กศน.ตำบล จากการดำเนินกิจกรรม ร่มรักการอ่าน ในชุมชน ผู้รับบริการมีความพึงพอใจในกิจกรรมมากที่สุด บุคลากร กศน.อำเภอเกาะคา จะร่วมมือกันพัฒนารูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการอ่านต่อไป